เนื่องจากการผ่อนรถจะคิดดอกเบี้ยแบบคงที่ โดยนำดอกเบี้ยทั้งหมดมาหารเฉลี่ยรวมเข้ากับค่างวดในแต่ละเดือน ส่วนการผ่อนบ้านนั้นจะใช้ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ซึ่งสามารถโปะเงินเพิ่มในแต่ละเดือน เพื่อตัดเงินต้นได้ ทำให้เสียดอกเบี้ยลดลง และผ่อนหมดไวขึ้นครับ แต่หากทำสัญญากู้ซื้อรถไว้แล้วนะครับ แล้วต่อมามีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วอยากจะผ่อนรถให้ค่างวดหมดไว มีวิธีง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้าเราผ่อนรถเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วต้องการโปะเงินเพิ่มอีกเดือนละ ห้าพัน บาท ก็ให้นำเงิน ห้าพัน บาทในแต่ละเดือนนะครับ ไปเก็บไว้ในบัญชี เมื่อเวลาผ่านไป สอง ปีก็จะได้เงินเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ซึ่งครอบคลุมค่างวดทั้ง สิบสอง งวดพอดี แต่ถ้าทำสัญญาผ่อน ห้า ปีหรือว่า หกสิบ เดือน เมื่อชำระไปแล้วนะครับ ครบ สี่ ปีหรือว่า สี่สิบแปด งวด ก็สามารถนำเงินส่วนที่เก็บไว้มาชำระปิดบัญชีได้ ซึ่งวิธีนี้นะครับยังสามารถต่อรองกับไฟแนนซ์เพื่อขอลดดอกเบี้ยลงได้อีกด้วย